สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ เซียนหนองคาย เซียนหนองคาย เมื่อวานไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเนาะค่ะเนาะ ไปเมื่อวานนี้แหม เอา สิเว้าหนึ่งสู่ฟัง เบิ่งอันนี้ก่อน วันที่ผิด พี่ชายอาจารย์ตีน่ะ วันที่ผิด ใส่ใหม่ล่ะค่ะ ใส่เลข 1 ลืมเติมเลข 6 ขอโทษขออภัย ถ้าลงใหม่ๆน่ะ มันเป็นงวดนี้แน่นอนค่ะ ถ้าลงใหม่ๆ แต่ว่าวันที่จะผิดแค่นั้นเอง แต่ว่าช่วงนี้คนไปเบิ่งหวยปู่ 45 ในคลิปแต่ พ.ศ. 65 กันหลายหลาย เข้าไปคอมเมนต์แทบทุกมื้อเห็นนั่นน่ะ เอ้า เป็นหยังคลิปปู่ 45 จั่งมาเด้งให้คนเห็นหลายแท้เนาะ คิดว่าน่ะ เป็นเลขเพิ่นสอนสูตร เอ้า เจ๊แดงบ่แม่นลบทิ้งแล้วบ่ สอนสูตรแหม ตอนนั้นงง สิเอามาพิจารณา เสร็จสูตรพิชิตความจน สูตรพิชิตความรวย เอ้า แคปหน้าจอไว้ หลงลบทิ้งบ่เนาะบัดนี้เนาะ สิเอามาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ สูตรพิชิต แต่ก่อนเข้าดีเด้ ของปู่ 45 เนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งใหม่ สิได้เอามาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมว่ามันสิเข้าบ่ สูตรพิชิตความรวย สูตรเศรษฐีบ่ <coughs> สูตรพิชิตความรวย ความรวย <coughs> ของปู่ 45 เดี๋ยวสิเฮ็ด มันสิเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ ในคลิปหน้ามาเบิ่งนำกัน มื้อนี้แก้ข่าวพี่ชายอาจารย์ตีสามโตน่ะ เป็นวันที่ 16 พฤษภาเด้อค่ะเด้อ เอ้า อันนั้นข่อยหายไปทางใด หมูเด้ง หมูเด้งตัวหนึ่งหายไปไส ตัวมันร้องไห้น่ะ มื้อวานเป็นจั่งใดพี่น้อง ผู้ใดหมานกันบ่ เลขปู่ดำแหม 879 79 87 58 88 แหมเนาะ นี่แหม เอ้ย มื้อวานถืกลาวกัน มื้อคืนถืกลาวกัน สนั่นเลยค่ะ เนาะ หมานๆ กัน เอา งวดนี้กะ ไม่มีสามตัวก็ลงแล้วเนาะ มื้อวานนี่ เป็นหยังบ่พากันเบิ่ง มันถูกได้ถูกดี ถูกมายาวนานเด้ค่ะ มันดีกว่าอาจารย์อื่นไหนๆ อยู่เด้ เจ๊แดงเบิ่งเป็นแนวทางตลอดเลย แล้วก็เซียนหนองคายก็ลงไปแล้ว ไม่มีสามตัวนี้ก็ลงไปแล้ว มื้อนี้ โอ้ เซียนหนองคายยังบ่ลง ยังบ่ลงในงวดนี้เนาะ งวดที่ก่อนน่ะ งวดก่อนถูกไหม ไม่ถูกบ่ มันก็ถูกเรื่อยอยู่นะคะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย งวดก่อนก็ถูกเป็นหลักสาม หลักสามเข้านะคะ สามถ้าไม่มาหลักสิบหน่วยมันก็ไปเป็นหลักร้อยทันทีเลยนะคะ ไม่มีเซียนหนองคาย สูตรเก่าดั้งเดิมนี่แหละค่ะ เนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ลาวมื้อวานนี่ โอ้ย ลาวปู ลาวอันนั้นก็ถูกค่ะ ของหลวงตาก็ให้ 7879 ก็ออก 79 ตรงๆ ได้ของหลวงตานะ ลาวหลวงตาน่ะ ออกตรงๆ เนี่ยค่ะ 79 โตคือกันกับปู่ดำเลยค่ะเนาะ โอ้ ดีใจนำ เขาเจ้าได้ลาวกัน เจ๊แดงก็ได้พอสมควร พอได้ป่นได้แจ่วอยู่เนาะ มาเบิ่งเซียนหนองคายนำกันบัดนี้ มาแล้วค่ะท่านผู้ชม มาแล้ว วิ่ง 6 กับ 1 4 6 1 7 8 3 ค่ะ 4 6 1 7 8 3 ต้องเข้าหกตัวนี้ อย่างน้อยสองตัวถึงสามตัวนะคะ วิ่ง 6 กับ 3 โอ้ย วิ่ง 6 กับ 1 แต่เว้ายังเว้าผิด เฮ็ดใดสิเขียนบ่ผิดนะคะ <laughs> เอ้ย เขียนผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ขอผิดก็ขอโทษ ขอโทษด้วยค่ะ เขียนผิด เขียนให้ตรงๆ แล้วนะคะ หมู่บ้านใส่แต่เลข 1 บ่ลืมใส่เลข 6 นะคะ อาจารย์ตีนะคะ 45 47 15 17 ถ้าเลขมา 4 ก็ติด 4 มา 4 บ่นี่ บ่มี มีแต่ 6 4 บ่มี 6 ในนี่ ในนี่บ่มี 6 เนาะ 1 เออ 1 น่ะ 1 น่ะ อาจจะเป็น 415 ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม 41 เอ้า 5 เพิ่นว่าดับบนอีกละ โอ้ย แต่มันยากนำตัวดับเนาะ เนาะ 63 6 13 17 17 มี อ้าว 17 มี 17 มี 17 14 แต่ว่าดับบนอีกละ เอ้ย สิด่าเจ๊แดงนี่มีแต่เลขดับสิว่าดินั่น เอาเลขดับมาให้เบิ่ง บ่ต้องเอาเลขดับให้เบิ่งนะ เอา ซื้อบ่ซื้อก็แล้วแต่เจ้าตั๋ว บ่เชื่อเลขดับก็บ่เชื่อ ผู้เพิ่นเชื่อก็อาจสิซื้อน้อยซื้อมี 4114 ดับน่ะ 1 ดับแล้ว บ่ดับจักตัว ดับแต่14 17ก็อาจเป็นได้นะเนาะ17 13 13บ่มี เฮาก็เบิ่งเอาซั่นล่ะค่ะ เฮาก็เบิ่งหลายอาจารย์ไว้เนาะ68 64 63ถ้า1มา14 17 13เพิ่นเน้นที่1เพิ่นเน้นที่1ค่ะ เนาะ นี่คือ3ตัวของเพิ่นเอา ได้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอนะคะ เจ๊แดงก็สิหานั่นให้ หาเพิ่นขีดเส้นใต้ตัวใด เพิ่นขีดเส้นใต้ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม ขีดเส้นใต้68 14แล้วก็13โอ้ย บ่เป็นลาวหาน้อยเนาะ แต่เพิ่นขีดตัวนี้เนาะ74ค่ะ74กับ14เนาะ คือตัวเด่นของเพิ่นค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะคะ 714 674 814 613 13 14นี่ถ้ามันบ่ดับแม่สาวนี่ ก็สิงามมากเลยค่ะเนาะ เอา1ไปใส่กับ4เลย เนาะ1ไปใส่กับ4ของผู้ใดเด่น4 49เลขว่าพี่เก่านี่นี่เนาะ ถ้าจะ6ก็สิ64เนาะเบิ่งหลายๆเจ้าเปรียบเทียบกันเอาค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเท่านั้นเนาะ ผู้ชมทั้งบ้านก็เสี่ยงเจ๊แดงก็เสี่ยงคือกันแล้วแต่บุญวาสนาไผมัน มักตัวใดตัวบ่มักน่ะก็ออกเพราะว่าบุญเฮาบ่มี เนาะเห็นอยู่ ปูดำมาให้06 05ซื้อ02นำไปเด้อเอาแต่05กับ02พ่อมื้อคืนนี่เพิ่นให้79ลาว เนาะ79ลาว เอาฝากซื้อสินค้าครีม เจ๊แดงก็สั่งมาอีกแล้วค่ะครีมใหม่ๆสั่งทุกเดือนนะคะครีมนะ สั่งมาทีละ50ชุดสั่งทุกเดือนเลย เนาะ ค่ะ ครีมกลางคืนนี่หอม หอมลั่นจวนหอมอ่อนๆหอมนุ่มหอมนวลถ้า ชะลอวัยนะคะ ปรับสภาพผิว อุ้ยหอม หอม หอมบรรยายบ่ถูกหอมกรุ่นหอมละมุนหอมรันจวนใจ หอม หอมชื่นใจ หอมบ่หอมแฮงค่ะ หอมนิดๆ กลิ่นอ่อนๆ โชยมาแหม โอ้ย บอกบ่ถูก บรรยายบ่ถูก รู้สึกว่ามันฟินมาก บำรุงสายตาค่ะ ต่อเนื้อต่อแดด ต่อลม ต่อกระจก กินแล้วตาท่านจะสว่างทันที สิไปให้หมู่กินกันนะ หมู่มันตาฟางมองบ่เห็นนี่ มาลองกินเบิ่งเป็นหยัง เขาว่าเขากินมาหลายยาแล้วว่าซั่นเด้ เขาว่า สิไปลองให้มันกินกันนะ กินเทื่อเดียวจัก 5 เม็ดโลดเป็นหยังเนาะ <laughs> อยากให้กันหายไว อันนี้กลางวัน อันนี้กลางคืนค่ะ แล้วก็เลือกสบู่ได้ สบู่ส้ม สบู่ขาว ปรับสภาพผิวหน้าให้อ่อนนุ่มและดูอ่อนวัย ให้ผิวมันเป็นเด็ก ให้ผิวมันชุ่มชื่นเหมือนต้นไม้ที่ได้ฝนนะคะ หน้าท่านจะเหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้น้ำ ก็มันก็เป็นอย่างแบบนั้น แต่ถ้าได้ครีมตัวนี้ลงไปแล้ว หน้าท่านก็จะเหมือนต้นไม้ที่ได้น้ำฝนนะคะ ชุ่มช่วย กระชุ่มกระชวย สั่งซื้อกันเข้ามาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย โอกาสสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ